ด่วนด่วนมาแล้วรัฐบาลไทยแอร์ประกอบงวดที่แล้วเด้งบนเด้งล่างเก้าแปดเจ็ดเก้าสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องในวันอังคารที่สามสิบเมษายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของดุ่ยภรัญเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแอดประกอบตกท้ายด้วยแนวทางของแม่ทำเนียรสิบเลขฮิตสิบเลขดังเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของดุ่ยภรัญกันก่อนเลยจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องซึ่งชุดสามตัวที่เพิ่นให้มาก็คือแปดเก้าเก้า หกศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หก สี่สี่ห้า สี่หกห้าและหกหกห้าจ้ะ เน้นให้ไปที่หกศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางสองตัวบนเก้าเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์หก สี่ห้าและหกห้าเน้นสองตัวบนศูนย์เก้าและศูนย์หกจ้ะต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างไหมาสองหางเนาะพี่น้องนั่นก็คือศูนย์แปดกับศูนย์เจ็ดพี่น้องเด้อสองตัวล่างศูนย์แปดและศูนย์เจ็ด สองตัวบนเก้าเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์หก สี่ห้าและหกห้าเน้นไปที่ศูนย์เก้ากับศูนย์หกจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะนั่นก็คือชุดเน้นเนาะจ้ะ ชุดเน้นของดุ่ยภรัญพี่น้องเน้นให้สามตัวเม็ดเดียวแดงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือหกศูนย์เก้าพี่น้องเด้อเน้นให้หกศูนย์เก้าจ้ะตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อ หกศูนย์ศูนย์หก ศูนย์เก้า เก้าศูนย์เนาะจ้ะหรือว่าจะเป็นศูนย์หก หกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะตัดเลนกันเด้อจ้ะหกศูนย์เก้าจ้าต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้ไปที่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดจ้ะล่างศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดจ้ะแนวทางของดุ่ยภรัญเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอร์ประกอบกันต่อเด้อจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกเมษายนเพิ่นก็ให้เขาทั้งบนทั้งล่างแล้วจ้ะนั่นก็คือเก้าเจ็ด เจ็ดเก้ากับเก้าแปดพี่น้อง เด้งบนเด้งล่างเลยจ้ะสำหรับแนวทางของแอร์ประกอบเนาะจ้ะให้วิ่งไปที่แปดกับเก้าเนาะจ้ะซึ่งก็มาทั้งสองหลักเนาะจ้ะสำหรับเลขวิ่งเนาะจ้ะ เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อแล้วจ้ะซึ่งแอปประกอบก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หกกับเจ็ดพี่น้องเด้อ เด่นวิ่งหกกับเจ็ดเนาะจ้ะซึ่งก็ไปตรงกับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะอาจารย์ อาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หกกับเจ็ดเช่นเดียวกันเนาะจ้ะ ชุดสองตัวเนาะจ้ะหลักหกก็คือหกศูนย์ หกสอง หกสามและหกแปดจ้ะหลักเจ็ดก็คือเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่และเจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยชุดสามตัวเนาะจ้ะให้ไปที่ศูนย์หกสอง สามหกแปด สองเจ็ดสามและสี่เจ็ดหกจ้ะแคปไว้เบิงจดไว้เบิงกันนะจ้ะสำหรับแนวทางของแอปประกอบแคปไว้ไปหาซื้อ lottery เนาะจ้ะกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะแนวทางของแอปประกอบบ่ทำให้ผิดหวังนะพี่น้องให้เขาอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเพิ่นลองตามกันเบิ่งเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแม่ทำเนียรสิบเหล็กฮิตสิบเหล็กดังงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้ะ ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้หนึ่งเก้า ห้าหก เจ็ดสอง หกเจ็ด สองเก้า เจ็ดหนึ่ง หกเก้า เจ็ดแปด สี่แปดและแปดห้าจ้ะแนวทางของแม่ทำเนียรเด้อพี่น้องเด้อสิบเล็กฮิตสิบเล็กดังแล้วจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะเพราะว่าสิเป็นแนวทางของดุ่ยภรัญเนาะจ้ะแนวทางของแอปประกอบเนาะจ้ะซึ่งก็ให้เขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเก้าแปดกับเจ็ดเก้าเนาะจ้ะแนวทางของแม่ทำเนียรแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า